สาระดีๆ1นาทีกับสถาบันวิจัยและพัฒนาอัญมณีและเครื่องประดับแห่งชาติองค์การมหาชน
เครื่องประดับมักจะเป็นตัวเลือกแรกๆสำหรับมอบเป็นของขวัญให้คนสำคัญในโอกาสพิเศษ การเลือกซื้อเครื่องประดับให้คำนึงถึงความชอบและความเหมาะสมของผู้รับ เช่นสังเกตว่าชอบใส่แหวนสร้อย หรือต่างหู รวมถึงสี รูปทรง ต้องตรงกับความชอบและรสนิยม บางคนอาจชอบเครื่องประดับชิ้นเล็กดูเรียบหรู หรือเครื่องประดับชิ้นใหญ่ดูโดดเด่น การตั้งงบประมาณทำให้คุณเลือกเครื่องประดับง่ายขึ้น เครื่องประดับไม่จำเป็นต้องมีราคาสูง หากดีไซน์สวยงาม สื่อความหมายตรงใจก็สร้างความประทับใจไม่รู้ลืมได้ ที่สำคัญคือเลือกเครื่องประดับที่มีคุณภาพ มีการรับประกันดูแลหลังการขาย หากเป็นเครื่องประดับที่มีราคาสูงจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีใบรับรองคุณภาพ เพื่อการันตีว่าเครื่องประดับนั้นมีคุณค่าเหมาะสำหรับคนพิเศษของคุณจริงๆ
มั่นใจอัญมณีเรียกหาใบรับรอง GIT ข้อมูลเพิ่มเติมคลิก www.git.or.th